สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเด็กๆออกเที่ยวเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวนะครับมาถามเด็กๆว่าเขาพร้อมหรือยังครับ สวัสดีครับเด็กๆวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนกันครับผม
ไปเที่ยวที่เดิมค่ะโรงงานป้าเอี่ยมค่ะ
โรงงานป้าเอี่ยมมีอะไรบ้างคะที่นั่นน่ะ
มีสระน้ำค่ะ
โอ้โหวันนี้เตรียมชุดมันไปหรือยังคะ
เตรียมแล้วค่ะ
โอ้โห Let's go ไปกันเลย กำลังออกจากบ้านครับ Let's go ไปกันยาวๆครับวันนี้ กำลังเดินทางครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับจังสิถึง แวะมารับลูกสาวคนโตครับ กำลังมา นางเอกใหญ่ กำลังมาครับพี่น้องโอ้ยคักอีหลีลูกสาวข่อยโอ้ทางยังป๊าดคักอีหลีเรามาเจอเสาไฟครับเสาไฟที่ดังครับผมเสาไฟกินนารี มาถึงเพิ่นก็เฮ็ดแนวกินเลยครับโอ้ยสมก็เป็นแม่ค้าอีหลีเนาะสิเฮ็ดจังไดเนาะนี่เนาะ ตำบักหุ่งบ่ เอาแบบแซ่บๆเด้อจ้าเด้อ ถามความรู้สึกเด็กๆครับจะได้เล่นน้ำครับผมมีความรู้สึกยังไงมั่งครับ
รู้สึกดีมากค่ะ
รู้สึกเบอร์ยังไงไม่รู้เหมือนนอนไม่เต็มอะครับ เด็กๆลงเล่นแล้วครับ เนี่ยครับโอ้ สนุกไหมครับ สนุกนะครับผม พี่เนยเป็นไงบ้างคะ อย่าไปไกลมั่งลูกกลับมาลอยน้ำเป็นเปล่าพี่ขวัญ นี่ครับโอ้โหเด็กๆสนุกกันใหญ่แล้วครับตอนนี้ เล่นกันเต็มที่ไปค่ะเด็กๆเล่นกันไปเลย แต่แดดอาจจะแรงหน่อย มีเรือด้วยครับทุกคน เล่นดูน้องด้วยนะคะ มีอีกสระหนึ่งนะครับผม เอาเด็กๆวิ่งไปแล้วครับ ค่อยๆเดินนะครับระวังลื่นด้วย ร้อนเหรอฮะ เบาๆนะคะ ลงไปแล้วครับเด็กๆ อันนี้จะเป็นสระเด็กนะครับ
ดูพี่ดอยสิคะ มองเห็นน้ำด้วยแต่มองเห็นน้ำ
นี่ครับป้าเอี่ยมครับ นี่ครับเด็กๆครับ
ร้อนมากเลย
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ สนุกแต่หนาวมากเลยค่ะ
หนาว อ้าวเหรอ ลมมันแรงอะคะ โอ้โห มีสายยางด้วย เปิดน้ำใส่
ขับรถมาหา จะกระโดดตรงนู้น
โอ้โห มันจะสูงไปป่ะคะ ไม่สูง
ไม่สูงแต่ก็ไม่กล้ากระโดดด้วย
อ้าว ไม่กล้ากระโดด เบาๆนะคะ
ไม่กระโดดค่ะ
โอ้ย เต็มที่ครับวันนี้ นี่เด็กเล็กครับ นี่ครับเด็กโตเล่นเรืออยู่ โอ้ย เล่นเรือ เรือจมน้ำไปแล้วครับทุกคน <laughs>
ปลาโลมาอยู่ไหน ปลาโลมา
ไปหาเด็กๆกันครับ นี่ครับ อื้อหือ
ไม่มาเล่นด้วยเหรอคะ
วันนี้พ่อยังไม่ลงค่ะ เพราะว่ามันร้อนค่ะ กลัวดำค่ะ เดี๋ยวป้าเอี่ยมก็ลงแล้วจ้ะ โน่นๆๆ อ้าว ป้าเอี่ยมก็จะเล่นเหมือนกัน
ได้เอาชุดเปลี่ยนมาไหมคะ
แม่เตรียมมาค่ะ แม่เตรียมมาแล้วค่ะ
อ๋อ แม่เตรียมมาให้พ่อเหรอ
เตรียม ไม่ได้เตรียมให้พ่อสิ เตรียมให้หนูสิคะ นี่ครับ เอืองคือเก่าเหรอครับ สนุกกันใหญ่เลยครับเด็กๆทุกคน อ้าว โดนแล้วครับ อ้าว ฉีดกลับมาสิครับ ไปรออะไรอยู่ อย่าฉีดใส่พ่อนะครับ
เพราะว่าหนูกระโดด
อ้าว อย่าไปกระโดดสูงสิ
เออ เราก็กระโดดระวังขานะลูกนะ โอ้ สาวๆ เล่นบ่อนี้เหรอ มันยังแดดอยู่ลูก
สาวๆสองคนเขา เด็กโตเขาเล่นบ่อใหญ่ครับ เล่นบ่อใหญ่กันครับทุกคน โอเคครับ จบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ส่ำนี้เนาะครับเนาะ มื้อใดว่างๆ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ นี่เป็นไงครับ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อครับ หวัดดีครับผม